รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride. 'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my ใบขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์จะถ่ายทอด
แปน
อะไรเนี่ยพี่ทอม
ทำไมพี่เตรียมความพร้อมไงเอาคุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เตรียมความพร้อมเลยเหรอ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคอคนรักรถนะครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับพาคุณผู้ชมมาที่คลองชลประทานสุวรรณภูมิครับเพราะว่ารายการคอคนรักรถของเรานี่นะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของเรือ ก็บอกนิดนึงครับว่าในสัปดาห์นี้นะฮะทอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับผู้ที่ประดิษฐ์เรือและใช้เครื่องยนต์ของรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์ครับ
ทำได้จริงๆเหรอพี่ทอม
อันนั้น อยากรู้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราไปพบกับบุคคลท่านนี้เลยครับผู้ที่ประดิษฐ์และคิดค้นเรือที่ใช้เครื่องยนต์รถยนต์และมอเตอร์ไซค์กับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ พี่รันบางพลีนั่นเองค่ะ
รามาพีรอเราอยู่แล้วครับวันนี้มากันโอ้โหเยอะมากเลยเอาตบมือพี่รันเลย
ค่ะ
พี่รันบางพีเป็นผู้ประดิษฐ์เรือที่ใช้เครื่องรถยนต์เพื่อใช้ในการแข่งขัน และตัวพี่รันเองยังเป็นผู้ลงแข่งเรือเร็วในรายการต่างๆอีกด้วยครับ
ว้าว
ค่ะ
สวัสดีครับพี่รัน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าพี่รันนี่วันนี้มาเยอะมากเลยนะพี่
มีกองเชียร์มาด้วย
โอ้โหเยอะจริงอะก่อนอื่นเดี๋ยวต้องถามพี่รันก่อนแล้วกันพี่รันครับในเรื่องของเรือที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราเนี่ยพี่
ครับ
จริงๆมันเรียกว่าเรืออะไรพี่
เรือสองตอนครับ
สองตอน
ครับแล้วก็เรือตอนเดียวครับ
มันเหมือนกับเรือทั่วไปที่เราเห็นไหมตามแบบว่าตามแม่น้ำต่างๆที่เขารับส่งอะไรต่างๆเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเฉพาะแข่งอย่างเดียว
เหมือนกัน เฉพาะแข่งอย่างเดียว
ครับ
คือการแข่งนี่เขาแข่งยังไงครับเอาเวลาความเร็วหรือว่าอะไรพี่
เอาแค่ความเร็วชนะเข้าเส้นอย่างเดียวครับ
ถ้าเกิดเป็นรถยนต์ก็เทียบได้กับประมาณ quarter mile อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
คือแข่งกันว่าใครเร็ว
ครับ
เรือพวกนี้ทำมาจากอะไรฮะวัตถุดิบในการประดิษฐ์เรือขึ้นมา
ไม้ล้วนๆเลยครับ
เป็นไม้ล้วนๆเลยเหรอคะเนี่ย
ครับเป็นไม้อัดกันน้ำแล้วก็โครงเป็นไม้มะยมครับ
ครับ
งั้นเริ่มกันที่ลำแรกเลยทีมรถอยากรู้ว่านี่มันคือเครื่องยนต์อะไรยังไงคะ
ครับ เครื่องยนต์คาวาครับ
อืม
เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ KR 150 cc ครับ
โอ้ยคือเครื่องมอเตอร์ไซค์
แล้วมาตัดห้องเกียร์ออกครับ
ครับผม
กับลำที่สอง
เหมือนกันครับแต่เป็นเครื่องเกษตรครับ
เหมือนกัน อ๋อ
อ๋อ
BT9
BT9 นะครับเป็นเครื่องเกษตร
ครับ เครื่องโรแท็กเกษตรนะครับใช้งานเครื่องตัวนี้ก็ประมาณสัก40
โอ้
กว่าปีแล้วครับ
40 กว่าปีแล้วเหรอฮะแต่ว่าก็มีการ
ครับ
modify เหมือนกัน
ครับ
นะครับแรงม้าของมันมีอยู่ประมาณกี่แรงม้าพี่อะ
ตัวนี้ 9แรงครับ
ตัวลำที่2นี่นะฮะ 9แรงม้า
เก้า
ครับ
นะครับลำแรกอะฮะ
ลำแรกมันอยู่ประมาณ6แรงของรถนะครับ
อ๋อลำที่3 นี่นะครับ
อ่ะลำที่สาม
ตัวนี้เป็นซูซูกิ3สูบ
ครับผม
เครื่อง LJ50 เป็นรถจิ๊บของนอกอะครับ
ครับ
อุ้ย
แล้วก็ดัดแปลงก็มีใส่คาบูเวบเบอร์เบอร์40แล้วคอยหลังเต่าของโตโยต้า
ฮะ
ครับ
ก็เรียกว่ามาครบเลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็มีการ modify เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะปกติเรือพวกนี้แต่ก่อนพี่ไทยทำอะไรบ้างฮะถ้าเกิดไม่ได้แข่ง
ก็วิ่งใช้งานครับไปบ้านครับแทนรถไปเลยอ่ะ
ใช้งาน
พอบอกได้ไหมพี่ความเร็วปกติที่ใช้เวลาไปซื้อของจ่ายกับข้าวไปซื้อโอเลี้ยงปากซอยเนี่ย
ใช่ค่ะอยากรู้
ก็80 90
โอ้
เทียบกับรถครับ
อุ้ย
พี่
80 90
10 90ผมว่ามีน้ำลายไหลไปที่หูอ่ะ
ครับ
มันต้องอย่างเงี้ย คราวนี้ครับมาถึงภารกิจสไตล์ของคนรักรถของเราบ้างแล้วล่ะ
พี่รถมีภารกิจมาท้าพี่รันค่ะ
ยังไงจ้าพิมพ์รถจ๋า
จะให้พี่รันทำลายสถิติที่พี่รันเคยทำไว้นั่นก็คือวิ่งรู้สึกจะ110ใช่ไหมคะแต่ว่าอยากรู้ว่าถ้าวันนี้เราจะมาทำลายสถิติเนี่ยจะได้เร็วกว่า110หรือเปล่ารับคำท้าหรือเปล่าคะเนี่ย
ขอรับครับ
ดังนั้นภารกิจของพิมพ์โรสก็คืออยากให้พี่รานทำลายสถิติเดิม
ใช่ค่ะ
ที่มีอยู่110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ให้ได้มากกว่านั้น
ครับ
ต้องได้ จะดูว่าพี่เขาจะวิ่งได้เร็วกว่านั้นหรือเปล่าอยากรู้
พี่รันคิดว่าทำได้ไหมพี่
ก็น่าจะทำได้นะครับเพราะเครื่องมันปรับแต่งขึ้นมาใหม่ครับ
พี่
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับก่อนที่พี่รันจะรับภารกิจของเราไป
อะไรคะ
ครับ
เราอยากลองนั่งดูอ่ะ
นั่งเรือเนี่ยเหรอ
โอ้ มันจะแรงจะเร็วสักแค่ไหน
ได้ครับ
พี่รันคิดว่าจะให้เราลองคันลำไหนดีพี่
นี่ครับคู่นี้ครับเรือ2ตอนกับเรือตอนเดียวครับ
เรือ 2 ตอนกับเรือตอนเดียวคู่
คู่นี้เลยเหรอคะ
ครับ
นี้เลยนะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอลองนั่งดูนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ในช่วงนี้นายทอมและน้องพิมโรสจะลงเป็นน้ำมันเรือจะเสียวสักแค่ไหนไปชมกันเลย
ถึงเวลาที่เราจะไปทดลองเรือทั้งสองลำแล้วครับพิมพ์รบ
พี่ทอมพร้อมยังคะเนี่ย
อะไรนะ
พร้อมไหมคะ
ถ้าพี่บอกไม่พร้อมเนี่ยพี่จะขึ้นฝั่งได้ไหมเล่า
ไม่ได้ไม่พร้อมก็ต้องไป
เราโดนบีบบังคับบอกว่าต้องลองเอาจัดไปพี่
ได้ค่ะ มาจัดไปไปเลยค่ะ
เฮ้ ยพี่
เอาแล้วไงเอาแล้ว
มา พระเจ้าช่วย
ยอดเลยค่ะเรือเร็วมากแล้วแบบมันก็อย่างเงี้ย
ไส้กับไหล
มันมากค่ะ
โอ้
เป็นไงบ้างพี่พงษ์
ตอนนี้นะครับพี่บอกได้คำเดียวครับ
แทบตาย
ลำไส้พี่รวมกันมาเป็นก้อนเดียว
กัดรวมไปแล้ว
ถูก
พี่ยังบนก็จ่ายหนักอะ
อะไรนะ
พี่ยังบนเขาบอกว่าถ้าจะทำให้พี่ยิ้ม
อะไรกันคะเนี่ย
คนข้างบนเขาบอกจัดหนักคนไหนครับคนไหนครับ
คนไหนคะ
คนไหนครับ
คนไหนบอกว่าจัดนะ
คนนี้โอเคครับโอเคทุกอย่างทำเป็นไปได้ด้วยดีโปรดิวเซอร์
ใช่อ่ะ
นายของเราเองนะฮะ
แต่มันมาก
พี่ผมถามหน่อยตอนนี้ผมโอเคอยู่ไหมพี่ มีอะไรแตกมีกระดูกโผล่มาไหม
ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ยังเหมือนเดิม
โอ้โหคือจริงต้องบอกว่าความรู้สึกมันเนี่ย
ใช่
เมื่อกี้ตอนที่ไปตอนแรกนะว่าเสียวแล้วแต่พี่เขาบอกว่ายังไม่ได้บิดเลย
อุ้ย ใช่ตอนกลับอ่ะ
แกจะเสียวไปไหนยังไม่บิดเลย พอบิดปุ๊บแรงบิดมาครับ torque มาเท่านั้นแหละครับโอ้โหดึงหน้าหงายน้ำลายเกือบถึงหูอะตอนเนี้ย
ใช่อ่ะ อุ้ยพิมพ์รถกรีดอะกรีดไม่ได้แล้วน้ำลายตี
โอ้โหน้ำลายตีหน้าเลย
ต้องเรียบเลย
ผมว่าแล้วน้ำอะไรกระเด็นโดนผม
จริงเหรอ
จริง
พี่ก่อนนะไอ้น้ำเนี่ยมีสองน้ำมีน้ำจากด้านบนกับด้านล่าง
มีด้านล่างด้วยเหรอพี่
มีด้านล่างด้วย
โดนน้ำเลยได้ป่าล้าง
สุดยอดเลยประสบการณ์ที่สุดยอดค่ะขอบคุณพี่มากค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เอาแหละเราลองไปเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ถึงเวลาของภารกิจของพี่รันแล้วว่าวันนี้เขาจะทำสำเร็จหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวขอพักสักแป๊บนึงก่อนนะครับขออนุญาต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้พี่รันเตรียมตัวเนาะแป๊บนึงด้วย
ไปขย้อนอาหารออกมาก่อนตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้แล้ว
ไปค่ะ ไป พี่โน้ตจะไปดูว่ามีอะไรแตกหรือเปล่าไม่รู้ในตัว
ใครที่คิดว่าคุณนี่ใจพอนี่มาเจอคนนี้ได้เชื่อผม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่รันด้วยค่ะนี่สุดยอดเลยค่ะนี้
กับพี่รันด้วยสุดยอดจริงพี่
มานั่งที่นี่เลยค่ะ
พี่ปุ้ยเหรอฮะ
ครับ
พี่ปุ้ยครับพี่ขอบคุณมากพี่
พี่ปุ้ยค่ะ ค่ะพี่รันขอบคุณมากค่ะ
ผมป้องพี่แล้ว
ไปเราไปกันเราไปกันดีกว่าพี่เรา
มาผมขอไปพักก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ช่วงนี้กลับมาลุ้นกันนะครับว่าพี่รันจะสามารถทำลายสถิติความเร็วที่เคยทำไว้ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้หรือไม่ไปชมกันเลย
พร้อมแล้ว
อะไรวะอะไรวะ
ระยะธงแล้วเอาเลย
อะไร
มาเลยพี่
อ๋อมาแล้ว
มาแล้วครับโอ้โห
หูน้ำกระจายแล้วคุณผู้ชม
น้ำกระจายฮะน้ำกระจาย เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่า
โอ้โห เร็วจริงๆ
สิ่งที่เราต้องการนี่คือต้องเกิน110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะมาแล้วครับมาอุ้ยเร็วมากครับ
เร็วมากพี่รัน
ตอนนี้เขา รู้สึกว่าต้องมีการหมอบด้วยนะเพื่อไม่ให้ลงไปใต้นะพี่นะฮะ
โอ้นี่คือกองเชียร์นะคะเนี่ยโอ้โห
เอาละครับ
เชียร์แล้วเชียร์แล้วพี่เชียร์หน่อยว้าว
ได้ไม่ได้
ในจังหวะที่พี่รันกำลังทำลายสถิติความเร็วอยู่นั้นท้ายเรือก็เกิดสะบัดขึ้นมาครับเป็นเพราะอะไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไม่ดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่
โดนลมครับ
โดนลมฮะ
โอ้ยมันโดนลม
โอ้ยคือเมื่อกี้นี่รู้สึกมาเร็วมากตอนแรกเนี่ยแล้วก็อยู่ดีๆก็ชะลอฮะคือจริงจุดหมายปลายทางของเราคือต้องลอดใต้สะพานไปนะฮะคงต้องอีกรอบแล้วล่ะ
ให้อีกรอบนะเราให้อีกรอบ
ให้อีกรอบ ที่เดิมครับพร้อมแล้วก็
ค่ะพร้อมแล้วลุยเลย มาแล้วน้ำกระจายมาแล้วโอ้โห
ครับ นะครับตอนนี้
เร็วเลยอะ ลุ้นค่ะพี่ทอม พี่ทอมดูดิ
จะได้ไหมฮะ
เร็วมากเลยอะ
จะได้ไหมครับใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ
ลุ้น
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาอย่างเร็วเลยอะ
มาแล้วครับ อยากรู้แล้วครับตอนนี้ ต้องบอกว่าเรื่องเวลาเราไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วนะเอาละครับ
โอ้ย โอ้ยเร็วมาก
พี่รันทำอะไรครับ
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
เอาแล้ว ได้ไหมพี่
ได้ไม่ได้
ได้ เอาแล้ว
เอาแล้วไง
ได้ไหม
อุ้ย
มาดูกัน
ได้ ต้องมาลุ้นแล้วว่าได้เท่าไหร่
รอบเมื่อกี้ต้องบอกว่าเร็วมากครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะพี่
ค่ะ
โอ้โหเวลาที่ได้พี่รัน
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่นะ
115
115 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สุดยอดอะพี่ทอม
ทำลายสถิติเดิมที่110ครับโอ้ตบมือหน่อย
โอ้ย
ในวันนี้พี่รันก็สามารถทำลายสถิติใหม่ด้วยความเร็ว 115 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าภารกิจที่ 2 พิธีกรได้ท้าไปนั้นสำเร็จแม่สุดยอดจริงๆเลย
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการคอคนรักรถคงจะ
หมดแล้วค่ะ
หมดลงแล้วนะฮะในสัปดาห์หน้าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปที่ไหนกันจะไปลุยกันแบบไหนจะไปมันกันแบบไหนต้องติดตามให้ดี
เรียกได้ว่าลุยตลอดเลยนะลุยทุกเทปมีอะไรให้ลุ้นตลอด
ถูกต้องครับแหม สไตล์ของเรานี่ต้องเป็นอย่างนี้
ไม่ธรรมดาเรียกได้ว่าไม่ธรรมดา
ถูกต้องก่อนจากกันไปผมขออนุญาตนิดนึงได้ไหมพี่ลานมาพี่ปุ้ยด้วย
พี่ทอมจะขึ้นอีกเหรอคะ
นิดนึงไม่ใช่
นึกว่าจะขึ้นอีกรอบ
ให้พวกเราทุกคนพูดรวมกันหนึ่งทีได้ไหมพี่ ว่าคอคนรักรถดังๆได้ไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราลาไปพร้อมกันเลย
ค่ะดังๆขอคนรักรถ ค่ะ
อะไรนะ แข่งเรือเหรอ
แข่งเรือ
งั้นคอคนรักรถวงเล็บคอคนรักรถวงเล็บเรือก็แล้วกันโอเคไหม บางนาเนี่ยมีชวนแล้วด้วยอ้าวขอหนึ่งทีหนึ่งทีคอคนรักรถพร้อมแล้ว
ค่ะ
1 2 3 คอคนรักรถเย้
ขอคนรักรถ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบ๊ายบา ย